นี่ โอ้แตกครับผม ปอดพี่น้อง ใหญ่ขนาด โอ้ดอกใหญ่ขนาดครับ โอ้ พี่น้องเงา โอ้โอ้บึง โอ้พี่น้อง สวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผมเมื่อนี้คือเก่า เมื่อนี้ผมก็มามองที่ว่า มันยังก็ในป่าที่มี ต้นไม้มันปิดทางไปอันนี้มันห่างจากตัวหมู่บ้านไกลเนี่ยพอสมควรนะครับเนาะ แต่ว่าเราก็จอดรถถิ่มอยู่นี่แล้วก็ย่างไปตามร่องน้ำไปครับพี่น้อง ประมาณสิบเจอบ่เมื่อนี้ แต่เขาย่างไปครับผมข้างหน้า คุณนะ ย่างตามร่องน้ำนี่ครับผมตะกี้มันเป็นเป็นทางนี่นี่อันนี้ทางน้ำมันเป็นทางรถ แต่ผม ดอกนี้งามครับผมอยู่ใกล้ๆกัน อุ้ยอ่อนๆอยู่ครับผม นี่ เก็บ นี่ครับผมขึ้นมาก็เจอเลย นี่ นี่ครับเลือกดึงมือปลาออกดิ นี่ ไอ้เบอร์เก็บแล้วครับเอาไว้นี่แหละไปหาขึ้น ไปหาข้างบนกับผมมีบ่เนาะไปเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวมันถึก นี่ ได้คือเก่าหมานคือเก่าครับผมมือ อันนี้ผมเก็บอาหารเสียบมาเลยครับผมอันนี้เห็นปะ มันจะพอมีอยู่ครับนี่ นี่ฮะ ดินเปียกๆอยู่ ต้องดึงบกขึ้นครับผม ใบไม้มันหลายครับผมเนี่ย มันเนี่ยบ่ค่อยเห็นพี่โอ้ดอกบางแง่เลยครับผมโอ้พี่ อ๋อพี่น้องดอกนี่ไหม อือ สวยงามเลย ดอกง่ายขนาดแต่ว่า เบิ่งสองดอก นี่พี่น้อง โอ้ โอ้บุงใหญ่เลยครับผมเนี่ย อือหืองามขนาดครับผมโอ้โห โอ้ยงามครับผม ขึ้นใหม่ๆตัวนี้พี่น้อง อ่อนๆอยู่ โอ้ เลิกขนาดพี่น้องบุนี้เกือบสิบนิ้วมือบนลาลงไป อยู่เลิกขนาด โอ้อันนี้ไหมแก่ตัวนี้ โอ้แตกครับผมโอ้เสียดาย โอ้มันเลิกครับผมโอ้ดูดิ ดูดิโอ้ย มันต้องเลิกครับผม พี่ โอ้ย เสียของ นี่มันอยู่เลิกกันสิ อืมแตกเลย นี่ครับผมไม่มีแต่ดอกดอกบัวใหญ่ครับผม นี่ครับใกล้ๆกันครับนี่นี่สิบกว่าดอกเลยพี่ พูดครับผม เบิ่งดอกใหญ่ๆเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะครับเนาะ เลือกเอาครับผม วิดอกหน่อย นี่ครับผม ผมเสียบอะไรได้ผม ดูดอกใหญ่ๆขนาดครับผมมันแก่บ่นี่ครับดูดิ นี่ครับลองขุดเบิ่งครับผม ลองขุดเบิ่ง โอ้ใหญ่ครับผมดูดิ ป๊าดตัว มีดอกนึงครับผม โอ้ ป๊าดพี่น้อง ใหญ่ขนาดเลยโอ้โห เสียดายมันแก่นิดนึงครับผม อือหือดูดิ เต็มฝ่ามือเลย ป๊าด ผม รูลึกเกือบถึงพี่น้อง พี่ห่างมันอยู่นี่ อู้ บ่ได้ง่ายเด้อ อือหือ สอนคักครับผม แต่ละดอกมันเนี่ยพูดขวามือมันเป็นไงเลยครับผม โอ้ดอกไงครับผมดอกนี้ พี่ งามขนาดเลย อือหือ นี่ครับผม โอ้โห ผมอันนี้อ่อนๆครับผม มันกำลังขึ้น นี่ ว่าเลิกได้ครับเด้อ นี่ครับผม ดอกใหญ่ขนาดพ้นดอกนี้ครับผมอุ้ย งามขนาดเลย นี่ ป้าพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โอ้บักใหญ่แล้วครับผม ป๊าบ ยามไปนี่หักมาเออ ไปมองเก่า อืมเป็นไงดี ใหญ่อ่อนเลยครับกำลังขึ้นครับผมนี่เห็นปะ มันกำลังขึ้นจากดิน นี่ นี่ครับ ผมมีจอบมีเสียมาได้กินเด้อ เฮ้ยโอ้เลิกขนาดผู้เนี่ยเบิ่งใหญ่เลย มันออกเพิ่งออกดอกเดียวครับผมเบิ่งใหญ่เลย อืม โอ้พี่น้องแป๊บเดียวพี่น้องดูเสียบเสียบเอา ดอกนี้ครับผม โอ้พี่น้องเงา เงาฮะสิบนิ้วมันไหม โอ้โหตรงเลิกขนาดอันนี้ อืม นี่ โอ้งามขนาด อ๋อพี่น้องพี่เนี่ย ไก่เด้อไก่เด้อเป็นนี่เด้อ <laughs> จุดๆครับผม นี่ครับผม โอ้งามขนาดครับผม สีอันนี้ สีมีดอกเดียวครับออกแดงๆชมพูชมพูครับนี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้แต่กระมู เฮ้ยพี่น้อง โอ้เนี่ยพี่น้องครับผมนี่มีอยู่นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ดอกนึงครับผมใกล้ๆกันนี่แหละ โว้ยใหญ่อยู่ได้นี่มามาขุดเบิ้งขุดเบิ้ง ครับผม อืมขึ้นกี่พี่น้องไปดิโอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวขอนไม้ขึ้นมาเลย เนี่ย โอ้ ดูดิ โอ้คนนี้ดึงขึ้นได้ครับผม อ๋อตัว อือหือ มีคัก นี่ครับผม โอ้ดอกใหญ่ขนาดครับผมคือดินนี่มันมันชื้นแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกเลยมันใหญ่ครับผมถ้าฝนตกเนี่ยสิ มันจะใหญ่เหมือนเลยครับวันนี้มีดอกใหญ่ๆถ้าฝนตกอ่ะ แล้ว ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีมีมีหินเนาะมีแต่ดินดำๆเนี่ยมันใหญ่คุณเนี่ย สามดอกก็อิ่มแล้วนี่ถ้ากินอีหลีเด้อบ่ต้องเอาหลายดอกสามดอกมันใหญ่เลยพี่ อู้งามขนาดครับผม โอ้ อือหือ งามขนาดครับผมดูดิแต่ละดอก โอ้ นี่ครับผม อือหือพี่น้องเอ้ย พี่กองตึมเลย คิดหอยเห็ดละโงกเลยพี่น้องไกลละเห็ดละโงกมันจะขึ้นได้ละ อีกประหอดเดือนแล้ววะ เดี๋ยวมันจะขึ้น อุ้ยสะอ่อนคักพี่น้องเอ้ย พูดพี่น้องมีแต่ลำใหญ่ๆพุ่นนะ ปาด โถปาดโถไก่แล้วครับผมนิดเดียวเต็มกระตาแล้วครับผม ให้สองกำมือเลยเต็มแล้วนี่ อุ้ยนี่ครับผม งามขนาดเลย ตอนนี้ผมก็ไปเสียบมาครับผม ผมไปเสียบมาเลยนี่ แป๊บเดียว เนี่ยผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเต็มแล้วเต็มแล้วนี่ อ๋อตัวงามขนาดครับผม เต็มกระตาคือเก่า เดี๋ยวบ่จักดอกก็เต็มแล้วนี่ นี่ครับผม ถ้าสีนี้งามสีชมพูชมพูมีดอกเดียวครับผม นี่ โอ้คักขนาดครับผม อุ้ยหิน นี่ครับผม อือหือ เต็มแล้วครับผม นี่ เต็มกระตาแล้ว โอ้พี่น้อง งามขนาด อือหือ โอ้ยสะอ่อนคักกันครับผมหมานคือเก่าครับผม โอเคครับผมขอบคุณเลยครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจครับผม มื้อนี้ก็หมานครับผมนี่ ครับผม ขอบคุณอะไรครับสำหรับกำลังใจที่เขาเขามาชมตั้งแต่ ต้นจนจบคลิปครับผมแล้วก็ขอบคุณครับที่ ซับสไครบ์ ให้ครับผมขอบคุณครับอะไรครับผมสวัสดีครับฝากติดตามพี่ต่อไปครับผม